ค่ะ วันนี้นะคะเราก็นี่แหละจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จากปกติเราจะอยู่ด้านนู้นค่ะ ฝั่งตรงข้าม แต่วันนี้ค่ะเป็นโอกาสพิเศษโอกาสดีค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นวันที่พี่น้องดูนก ดูนก นกเห็นไหมเราจะซูมไปใกล้ๆค่ะ ดูนกเด้อ นกกระยางขาวค่ะกำลังหากินปลาเด้อพี่น้องแม่นบ่ใช่ไหมค่ะ เห็นไหมคะเห็นไหมนั่นเลยนั่นเลยจ้า ซูมไปหานางเนาะค่ะนี่เลยค่ะ อยู่ที่บริเวณริมบึงแก่นนครนะคะทุกคนค่ะ เราก็พามาชมนะคะ บรรยากาศสวยๆนะ บรรยากาศดีมากค่ะเช้านี้ น้ำก็ยังคงเยอะอยู่จ้ะท้องฟ้าค่อนข้างสวยงามจากบรรยากาศยามเช้า ดีมากๆค่ะ ท้องฟ้าก็สดชื่นดีค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ ด้านโน้นจ้า ความสุขที่เราหาได้นะคะทุกคนจ้ะดูท้องฟ้าสวยมากค่ะ เราก็จะเดินไปตรงบริเวณนั้นแหละจ้ะค่ะ เราก็มาเดินรีแลกซ์กันนะคะสำหรับวันนี้วันอาทิตย์ค่ะสำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็คงจะพักผ่อนเนาะอยู่กับครอบครัวค่ะ เป็นวันครอบครัวนะคะ วันอาทิตย์ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ มีความสุขในครอบครัวค่ะ วันนี้มีโอกาสก็พักผ่อนให้มาก ๆ ค่ะ ท่านไหนที่มีเวลานะคะกับการพักผ่อน ก็พักผ่อนโดยการนอนนะคะ การนอนเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดค่ะทุกคน เราก็จะมาชมจุดบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้เราไม่ค่อยได้พาเพื่อนๆมาสักเท่าไหร่หรอกค่ะทุกคนค่ะ แต่จะบอกได้เลยว่าเป็นจุดที่สวยมากๆค่ะ เป็นจุดที่มีโฟกัสสวยมาก ดูนะคะนี่คือสวยงามจริงๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคน ค่ะเราก็เช้านี้นะคะ เก็บภาพบรรยากาศสวยงามค่ะให้กับทุกท่านนะคะ ได้รับชมกันจ้า อากาศสดชื่นมากเลยจ้าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ